หากใครดูทีเซอร์ Avengers Doomsday ก็จะได้เห็นสตีฟโรเจอร์กลับมามีบทบาทอีกครั้งและกำลังอุ้มเด็กทารกคนหนึ่ง ซึ่งแฟนๆ คาดเดากันว่าน่าจะเป็นชารอนโรเจอร์ ลูกของสตีฟกับเพ็กกี้คาร์เตอร์ที่ได้สืบทอดตำแหน่งกัปตันอเมริกา โดยชารอนเป็นตัวละคร original จากเกมมือถือ Marvel Future Fight ก่อนจะได้มีบทบาทใน comic Marvel Future Fight An Eye on the Future ที่ดำเนินเรื่องอยู่ใน Earth สี่หนึ่งห้า จักรวาลคู่ขนานที่สตีฟโรเจอร์ไม่ได้ถูกแช่แข็ง หลังจากสงครามโลกครั้งที่ สอง สตีฟได้แต่งงานกับเพ็กกี้และย้ายไปประจำการที่กองกำลังรักษาสันติภาพของชิลในเกาหลีใต้ และให้กำเนิดชารอน หลายปีต่อมาเมื่อสตีฟและเพ็กกี้เกษียณจากหน้าที่ ชารอนได้เข้ารับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นทางด้านศิลปะการต่อสู้ การลอบเร้น และการสืบสวน แม้จะไม่ได้มีพลังเหนือมนุษย์ แต่เธอก็สามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ด้วยวิสัยทัศน์และทักษะที่ได้รับสืบทอดจากพ่อและแม่ ทำให้เธอได้รับช่วงต่อเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ โดยมีอาวุธประจำตัวคือ Blaster Lance หอกพลังงานที่ใช้สู้ได้ทั้งระยะประชิดและยิงโจมตีระยะไกล และ Energy Absorbing Shield โล่พลังงานที่สามารถดูดซับและสะท้อนการโจมตีได้คล้ายโล่ดั้งเดิมของสตีฟโรเจอร์ ต้องมาลุ้นกันว่าหนูน้อยคนนี้จะใช่ชารอนหรือไม่ และจะมีบทบาทอย่างไรใน Avengers Doomsday